เพจตลาดน้ำวาโยครับ วันที่ 2 ตุลาคม 2565 ครับ วันนี้อากาศดีๆนะครับ เรียนเชิญครับ ตลาดน้ำวาโยครับ ไม่มีวันหยุดนะครับเปิด 24 ชั่วโมงนะครับเรียนเชิญนะครับวัดพระธาตุวาโยครับ เช่นเดิมครับ วันนี้ไลฟ์สดนะครับ เข้ามาได้นะครับ เรียนเชิญนะครับ จากด้านหน้าของตลาดน้ำวาโยนะครับก็จะมีร้านแรกนะครับเป็นร้านของป้าอ้วนนะครับ เช่นเดิมนะครับร้าน ไม้กวาดของเรานะครับ วัดไปไหนอ่ะ วัดไปไหน ดีมาก โอเค ไปแจก ป้าอ้วน วันนี้พิเศษนะครับของตลาดน้ำวาโยครับใครกดเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแจกกระเป๋าฟรีครับ เรียนเชิญได้นะครับอันนี้ด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเป็นผลไม้นะครับของร้านเจติ๊กนะครับเหมือนเดิมครับคงเดิม หลายๆอย่างรวมกันนะครับ
ทำยาวเลยทำยาวเลย
อันนี้เจ้าของร้านนะครับ
ค่ะสับปะรดหวานๆค่ะขนมดอกจอกนะคะ ทำเองเลยค่ะ ได้นะคะตลาดน้ำวาโยค่ะ
อันนี้อีกร้านหนึ่งนะครับ อันนี้เจ้าของร้านนะครับ
จากไร่เลยนะจ๊ะ
เป็นขนุนแก่นะครับ
กำลังขายนี่อยู่
มะม่วงนะครับ เรียนเชิญนะครับเข้าไปในเพจด้วยนะครับของตลาดน้ำวาโยนะครับใช้สมาร์ทโฟนไหม ใช้สมาร์ทโฟนพิมพ์เข้าไปตลาดน้ำวาโยนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับแล้วจะเห็นนะครับ
ไปแล้วนะ ยังไม่ได้กดไลค์เข้าไปเลยเนี่ย
เรียนเชิญนะครับว่าวันนี้นะครับใครกดไลค์กดแชร์นะครับแจกกระเป๋านะครับ ถัดมานะครับเป็นร้านของเจยุพินนะครับ หมูตุ๋นนะครับเรียนเชิญนะครับ เช่นเดิมนะครับ นี่เจ้าของร้านครับ เช่นเดิมนะครับเรียนเชิญเข้ามาด้านในนะครับของหน้าตลาดน้ำวาโยนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับใครกดติดตามแล้วนะครับเรียนเชิญนะครับ วันนี้แจกกระเป๋าฟรีนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ อันนี้ด้านหน้าจะเป็นของเฮียเม้งนะครับ ขนุนนะครับ สดๆจากสวนเลยนะครับนี่เจ้าของร้านครับ
ต้อนรับตลาดน้ำนะครับขนุนครับลูกละ50 บาทเลยจ้า
มีที่เดียว
ของสวนเองครับ
ของสวนเลย 100% นะครับเรียนเชิญนะครับวันนี้ไลฟ์สดนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วนะครับเฮีย
มะขามเปียกครับ
กดแล้วนะครับ
ครับ
กดแล้วได้ของแจกแล้วนะครับ
ครับ
ถัดมานะครับร้าน ลุงเชียนนะครับ ผักสดจากสวนนะครับ เหมือนเดิมเช่นเดิมนะครับสวัสดีครับลุงเชียนครับ นี่ครับ
ครับ
กดแล้วนะลุงเชียนกดแล้วให้ลุงเชียน หนึ่งใบ กระเป๋า นี่ก็อีกร้านหนึ่งนะครับ ผมจะเดินเข้ามาในตลาดน้ำก่อนนะครับแล้วค่อยวนออกไปนะครับ ร้านแรกก็จะเป็นร้านครูแอนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านส้มตำนะครับวันนี้ไลฟ์สดนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
กดติดตามหรือยังคะ
ติดตามแล้วค่ะ
กดไลค์กดแชร์นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวแชร์ให้นะคะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ส้มตำป่าค่ะ แซ่บนัวค่ะ
นี่
แล้วก็มีผักขจองลวกด้วยใส่ด้วยค่ะ
นั่นนะ
ไม่แพงค่ะ
อันนี้ของสวนจริงๆนะครับทำเองนะครับ
30 บาทนะคะ ค่ะทำเองค่ะ
ครูแอนจะทำเองทุกอย่างนะครับ
ค่ะ แม้กระทั่งปูดองก็ทำเองค่ะ อร่อยค่ะ ปูดองสามรสแซ่บนัวค่ะ
จำหน้าไว้นะครับได้ยิงถูกตัวเอ้ยไม่ใช่นะครับได้มาถูกร้านนะครับ <laughs> ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
เหมือนกันไหมคะ
ถัดมานะครับจะเป็นร้านเฮียเก่งรองเท้าสดนะครับเรียนเชิญได้นะครับมีรองเท้าทุกชนิดนะครับ แล้วก็มีหมวก นะครับแล้วของกิจปาถะนะครับแล้วก็มีกระเป๋าทุกชนิดนะครับมีร่มนะครับ
ไหว้พระเพื่อสวด
มีกระเป๋านะครับมีทุกขนาดนะครับเรียนเชิญนะครับ ขออนุญาตรีวิวข้างในหน่อยนะครับ มีร่มนะครับทุกขนาดเช่นเดียวกันนะครับเรียนเชิญนะครับ เป็นร้านดั้งเดิมตั้งแต่แรกๆเลยนะครับอยู่กับตลาดน้ำวาโยมานะครับ ได้ปีกว่าแล้วนะครับ อันนี้เท่าแก่นะครับ ครับ สอบถามได้นะครับอะไรที่ไม่ทราบหรือไม่เห็นก็สอบถามได้นะครับ มีพระเครื่องด้วยนะครับพระเครื่องนี่เปิดกุนะครับ
ผมได้บวชเป็นพระไปเมื่อปีที่แล้ว
มีสายไฟนะครับเรียนเชิญนะครับ
ผมไปเห็นพระ
มีของเล่นก็มีนะครับมีของใช้ด้วยนะครับ จีปาถะ
พระที่เรากราบได้สนิทใจคือพระอาจารย์สายัน
ลองมาชมก่อนนะครับไม่แพงอย่างที่คิดนะครับราคากันเองนะครับ